Deepal S07 หรือ S07 เป็นหนึ่งในรุ่นขายดีของแบรนด์ฉางอันยุคใหม่ ซึ่งณเวลานี้ก็มีตัวใหม่อย่างเป็นทางการ มาดูกันว่าเขาปรับตรงไหน เริ่มกันที่การตกแต่งภายนอกกันก่อน แน่นอนว่าจะมีการเสริมสีตามตัวรถในบางจุด ซึ่งจะเป็นจุดที่หลายคนก็งงว่ามันตรงไหนกันเนี่ย เริ่มจากด้านหน้าก็จะมีการเปลี่ยนตรงบริเวณใต้แผงสีดำใหญ่ๆ จากสีเทาให้กลายเป็นสีตามตัวรถ เช่นเดียวกับชายล่างด้านข้างก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสีตามตัวรถเช่นกัน แต่จะเป็นบางส่วนเท่านั้น ขณะที่ด้านหลังก็จะตกแต่งบริเวณเหนือแผงทับทิมอีกเล็กน้อยให้มาในลักษณะเดียวกัน นั่นหมายความว่าส่วนไหนที่เคยเป็นสีเทาเข้มมาก่อน ก็จะกลายเป็นสีตามตัวรถทั้งหมด จุดต่อมาอยู่ที่ล้ออัลลอย จากเดิมนั้นมาเป็นแบบสไตล์เฉียบเลย มารอบนี้ก็จะเป็นกลีบดอกไม้ทั้ง 5 ที่ดูเข้มแข็งได้อีก และดูเหมือนว่าล้อแบบนี้แหละ ที่จะทำให้ตัวรถมีความอ่อนเยาว์ลงนิดนึงมั้งนะ ขณะที่สีรถก็ยังคงมีเหมือนเดิม ยกเว้นสีเหลืองอมเขียวที่จะไม่ได้ไปต่อ แม้จะดูสะดุดตากว่าใครเพื่อน แต่ดูเหมือนว่ายอดขายนั้นอาจจะสู้สีอื่นไม่ได้จริงๆ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนมาเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตและอัพความจุเป็น 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถชาร์จปกติได้ที่ 6.6 กิโลวัตต์ และชาร์จไว 167 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 485 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ส่วนตัวมอเตอร์นั้นก็จะอยู่ที่ด้านหลัง โดยรีดกำลังได้ถึง 258 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแม้กำลังจะเท่าเดิม แต่ก็สามารถชาร์จแบตได้ไวขึ้นนั่นเอง ส่วนราคาจากเดิมนั้นจะอยู่ช่วง1.3 ล้าน รอบนี้จะอยู่ที่1.2 ล้านต้นๆ และที่สำคัญไม่ว่าราคาประมาณการจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เวลาขายจริงเขาขายที่ 1,099,000 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นดังต่อไปนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูที่โชว์รูม Deepal ทั่วประเทศ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าณเวลานั้นรถลงโชว์รูมหรือเปล่า ก็ต้องไปคุยกับทางศูนย์บริการอีกทีหนึ่งครับ